โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่ป้าลุงเบิดสุขสุขคนเด้อ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาคือเก่า มาพบพ้อกับน้องอ้อมมื้อนี้ ในบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะมามาฮอดโรงเรียนแล้วแต่แม่เพิ่นบอกว่าเรียนขับรถในเดินโรงเรียนมันก็เดินใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยจะสิขับได้อยู่บ่
น้องโรงเรียนน้องอ้อมกับพุ่นนะความมัน
อืม
หลังบักใหญ่ๆนั่น เพิ่นกำลังสิออกรถเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเรียนขับรถอยู่หน้าโรงเรียนของเพิ่น อ่าแต่มาเบิ่งเด้อพี่น้องน้องอ้อมเรียน ขับรถอยู่ในเดินโรงเรียนของเพิ่น
เป็นไง
ขึ้นด้วย
มันสิได้
โอ้ ลูกสาวแม่เฮียนขับรถอยู่โรงเรียนแล้ว
มันเที่ยวได้อยู่มันเดินกว้างเลย
เออก็คอยเอี้ยวไปนั่นแหละลูก
ฮะ
คอยเอี้ยวไปเอี้ยวมาหมุนไปหมุนมาพุ่นแล่นไปพุ่นหมุนมาพี่
น้ำมันใกล้สิเบิดแล้ว
โอ้ยเมดกับพอหักไปเติมให้ดอกลูกหลา เพิ่นบ่ยากดอก เพิ่นให้น้องอ้อมเพิ่นเป็นน้ำรถแม่พุ่น <laughs>
แม่ปวดเนี่ย
เอาปวดเหี่ยวก็เหี่ยวนะ
อยากเที่ยวบ่ได้อยากเที่ยวเพื่อนเขาบ่เคย
ขี่ไปอีก ขี่ไปโลดพวกคนว่างนะ
มันหัวมาเลยค่ะ
เอามาก็ยามันแล้ว อย่าละหากก็ได้สองรอบ
อืม <laughs> เขาเป็นแล้วแต่เขาบ่กล้าขี่ออกหนทางใหญ่ซื่อ
อื ม เออมื้ออื่นกันเดี๋ยวแม่ให้ขับมาอีกมื้อนี้ก็ขับมาหอดครึ่งทางเลย ขับมือละเล็กมือละน้อยเดี๋ยวก็เก่งเองหรอกลูก
ๆไปกินข้าวเปียกปะ
ไปไปกินกระเปียกกันอยากก็ได้ ลอกแม่คุณขอรถ
อ่ะ ไปกินข้าวเปียก
ทำมาเด้อลูก น้องอ้อมเพิ่นก็เริ่มเดินทางไปกินกระเปียกอยู่หน้าโรงเรียนเนาะ เด็กอัน เพิ่นมาขายต้มข้าวเปียกเส้นอยู่ในโรงเรียนพอได้ให้เด็กน้อย ซื้อกินแต่ละมื้อ
มาพี่บัดนี้
บ่น่าไม่คิดถือให้ <laughs> ยังบ่ ไปเด้อพี่น้องไปกินกระเปียกน้องอ้อมเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าลุงทั้งหลาย เอฟ ซี ของน้องอ้อมผู้ที่หักน้องอ้อมก็มากินกระเปียกน้องอ้อมเด้อ ว่ากระเปียกห้านี่สิแซ่บบ่ เพิ่นขายถ้วยละเท่าไรน้อ
พักไว้ก่อนแล้วมันหลายนาทีอะ
ฮะ
พักไว้ก่อน
ฮะก็ได้สี่นาที
เออหลับไปโลดมือ
โอ้นี่ค่ะกำลังตักกระเปียกให้น้องอ้อมอยู่เด้อพี่น้อง
เลยบ่
มาเบิ่ง
อืมใช่
อืม
อยากไปนั่งให้พอ
เพิ่นซื้อถ้วยหนึ่งสามพันสู่น้องสายหลาเพิ่นกิน เด้อมีค่ะขอโทษเขาขอถ่ายนี่เด้อ
เดี๋ยวไปชี้หายพอได้ถูกค่ะ
โอ้ หมอกระเปียกเพิ่นกะเพิ่นใส่อัน
อ่ะอ้ายมาอ้ายสิกินต่างหากบ่
กะอับใหญ่ๆมาขายให้เด็กน้อยในโรงเรียน น้องอ้อมกินแซ่บบ่น้องอ้อม
ฮอด
แซ่บอยู่บ่ลูก
แซ่บนัว
อ้าวเอิ้นป้าลุงกินน้ำเด้อดู
มาเด้อปลาลุงต้มข้าวเปียกอยู่หน้าโรงเรียน <laughs> อ้ายสิกินน้ำเอื้อยบ่
น้องอ้อมเพิ่นบ่ได้กินข้าวเช้าเพิ่นยันประทานโรงเรียนเพิ่นมาแต่เช้าๆ เพิ่นอยากมาเฮียนขับรถแน่เพิ่นว่า สบายดีป้าลุงดู
เอาถ้วยสองพันหาเลยกว่านั้น
สบายดีลูก
สบายดีเด้อกวาง
สบายดีป้าลุงเด้อลูกล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวพักคลิปก่อน
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายอีกเดือนหนึ่งสบายดีพบกันอีกอะ ในตอนแรกเนาะมาแต่โรงเรียนกับสิขี่รถออกมาฮอดในเฮือนขี่มาฮอดเฮือนเอแต่แล้วใจแม่เพิ่นเป็นคนถ่ายให้กัน
ไปโลด
โอเคเนาะพี่น้องเมื่อกี้กะมาขี่รถมาฮอดเฮือนเออแต่แล้วแม่เพิ่นกะเปลี่ยนให้ครับบัดนี้บ่กล้าขี่ออกมาแต่ในบ้านเพราะว่า มันมีหมักขี่หลายเลยบ่กล้าเนาะก็เลยมาฮอดเฮือนเลยแต่ก็เลยขับมาเอง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมแหน่เด้อกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ พอได้เงินมาไปโรงเรียนเลี้ยงพ่อกับแม่นี่ล่ะ <laughs> สบายดี
สบายดีป้าลุง